อ่างอาบน้ำมันล้างได้แค่ตัวมันล้างใจดำๆของเธอไม่ได้หรอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอะโมจินแย้ว
อะไรอีกเนี่ย
มัดใจใครไม่ได้หรอกขนาดมัดผมยังลำบากเลยเพราะหัวโล้น
เฮ้ยมึงเลิกได้ป่ะไอ้อะไรเนี่ยมึงเป็นแคปชั่นอะไรเนี่ยมึงเลิกแบบใส่แคปชั่นเสี่ยวๆใส่กูดิ
กว่าจะงมคมตั้งนานโอ้เธอหวานเจี๊ยบมาเยล
เย็ดแม่มาใส่แคปชั่นก็กูเนี่ยกูรั่วเนี่ยมึงเอามันไปเก็บดิเนี่ยจะก็แคปชั่นอะไรของมันไม่รู้ ยกไป
เดี๋ยวมีกิจกรรมอีก
3,000
กับตันลูกคิงสตรีม
ยาวเลยเดี๋ยวมีกิจกรรมอีกยาว
เออ
เกมเป็นแล้วหรอครับ
อยากจัดกิจกรรมไอ้นี่อยู่อะไรวะสร้างโลก hard แบบที่มึงเล่นอ่ะเพื่อนไอ้ hard อ่ะเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
ที่พี่หัว
hardcore
เออเราให้คนสมัคร
กลมเพราะ
แบบ
พี่อมลูกชิ้นมาก่อน
เออเดี๋ยว
เนี่ย
เล่าให้ฟัง
โอ้โห
คนดูเป็นอะไรก็น้องมันจะขาย3,000น้องมันจะขาย3,000แต่คนดูดิ้นแบบมีอาการไม่จะขายมัน
เธอรู้เรื่อง
เป็นอะไรเนี่ย
เราตัด skinhead เธอตกใจไม่ใช่อะไรเธอเห็นรังแคโอ้โหเธอรู้เรื่อง
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
รู้เรื่องพ่อมึงอะเราตัด skinhead เธอตกใจไม่ใช่อะไรเธอรังแคโอ้โหเธอรู้เรื่อง
เดะแม่งถือกล้องกำตังไป50เดินเซเว่นแถวบ้านซื้อดัชมิลกับไส้กรอกชีสมารีวิว
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วว่าพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์กี่โมงอะไรยังไง
เธอบอกชอบชายหุ่นหมีเราเลยหนีมาบิณฑบาตโอ้โหเธอรู้เรื่อง
ว่ามันเหลี่ยมไหมคิงว่ามัน ยิ้มแบบมีกุ้มกิ่มอ่ะ แต่ตามมันกุ้มกิ่มปะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องอะไรครับ เตียงนอนมันขาดอะไรไปวะตอนเนี้ย บ้านมีแล้ว
ถึงเราจะหัวกลมแต่เราก็
ก็ ห้องมึง
ขาดเตียงนอนไหว
มีเหลี่ยมคมๆนะ
ทุบแรงวะ
จะโอ้โหเธอรู้เรื่อง
เฮ้ยเพื่อนนี่ skin ใหม่เหรอ
ใช่ใช่เพื่อนใช่
เนี่ยไอ้
รู้เรื่องอะไรครับ
ฝากชาวโคราชมือโตโตข้อเน้นให้ดังโบะนะครับ
เตียงนอนของตกแต่งอย่างนี้ ไฟ ที่อบไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ที่ไอ้
ตอนนี้ผมขาดเลยว่าคนดูขาดเตียงนอนเดี๋ยวดูวิธีสร้างบ้านก่อนทำเบอร์สวยๆเขาทำกันยังไง
พี่มาลีรู้จักบ้านหนองอีกึ่มไหมครับ
รู้จักครับ น้องถามอะไรพี่นังหนาพี่รู้จักพี่รู้จักทุกบ้านแหละครับ น้องจะให้พี่รู้จักบ้านไหนพี่รู้ให้น้องได้หมดอ่ะ
อะไรมึงว่าอะไรเพื่อน
มันถามว่ารู้จักบ้านหน่อยอีกอะไรนะ
พี่ก็ไม่ได้บวชแต่เธอบอกมาหาหน่อยหลวงพี่โอ้โหเธอรู้เรื่อง
เรื่องหน่อยกึ่ง รู้จักแต่ไอ้นี่ไม่รู้จักแต่วัดลมควันนะหลวงพ่อพอดอะ เพื่อนทำไมมึงไม่ย้อมสีเตียงให้หน่อยวะโอ้สีเตียงผ้าขาวจืดเกินเพื่อน
ถ้าผมโด 3,000 ให้ครบ 200,000เฮียจะบิดไหมครับ อยากให้เฮียออกนอกบ้านเด้ง
เฮียกลัวโดนน่ะเนี่ย
อุ้ยเพื่อนเหลืออีก 3,000 ว่ะมึงจะเป็นไทยแล้วว่าจะครบ 200,000 แล้วว่ะโอ้ยเพื่อนกูจะได้ออกไปข้างนอกแล้วเว้ย
รักมันทำร้ายเลยย้ายมาจำวัดรักมันรันทดเลยหนีวัดประชดรักโอ้โหเธอรู้เรื่อง
ไม่กูรู้แล้วกูจะไปไหน มันดูมันหากูไม่เจอหรอก อ๋ออย่างนี้นี่เอง
พี่มาลีรู้จักไมเมด8ไหมครับ
แล้วหมอนทำยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มึงทุบอีกอันนึงก่อนดิ เออนั่นแหละก็วางเลย เออ
หมอนทำยังไงวะ
ยืมอะไรมึงวะ
นะ
สวัสดีครับ
ครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เพราะรักมันทำร้ายตะเลยย้ายมาจำวัด
อยู่ในนี้มั้ง
ไม่เอ้ยน้องพี่ทำถูกไหมเนี่ยโอ้ยยังไม่มีใครตอบกูเลยไหม
พี่ตาครับ
ครับ
ออกจากบ้านใส่หมวกด้วยนะครับ นึกว่าแต่พระอาทิตย์ดวงที่สอง
ถ้าผมไม่ใส่แล้วเป็นไรไหม ผมทำถูกไหมนี่
เดี๋ยวบ้านแล้วเป็นรูปเป็นว่างแล้วว่างไอ้ซ่า
ถึงเธอจะไม่เหลียวแลเรา
User left your channel.
แต่เราก็ไม่เคยเหลียวซ้ายนะ
ใหญ่โตอ่ะ
โอ้โห เธอรู้เรื่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เปิดแชท
อย่างนี้ป่ะคนดู อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้ดีป่ะหรือว่าจะเป็นกองไฟกองไฟไม่สวยแบบนี้สวยป่ะ
อวยพรวันเกิดให้หน่อยครับ พี่ชายตะ
Happy Birthday ครับน้องมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง กองไฟสวยกว่าเหรอ โอ้โหผมทำแม่งมันต้องใช้ความคิดอยู่เนี่ยปวดหัวอยู่เนี่ยเนาะ
ความรักก็เหมือนไม้จิ้มฟัน
นั่น
ถ้ามันไม่แหลมแล้วก็ให้โยนทิ้งไป เครื่องหมายสี่เหลี่ยม โอ้โห เธอรู้
อะไรมึงเล่นแคปชั่นอะไรของมึงเนี่ย อะไร คือ แคปชั่นอะไรครับ
โซฟาซื้อเอาก็ได้ครับเฮีย
โอ้แม่งทุบทีเดียวไป มันซื้อไม่ได้ครับ พี่ต้องใส่กระจกป่ะเนี่ยน้อง แอตตา แอตตา โอ้ยเฮียไปไหนอีกวะ
ครับพี่ได้ยินไหมผมพูดไหม
ไป เอากระจกแบบนี้ให้พี่หน่อยดิ
นะครับไหนไหนไหนแบบไหน
ที่รื้อแถวบ้านของแล้วน่ะเอามาวางไว้ในตู้เดี๋ยวค่อยมาเติมใหม่
อันนี้ให้รื้อเลยเหรอแล้วหรือยังไง
ไม่ใช่เอามาต่อให้พี่หรือว่าเอามา
อ๋อได้ได้พี่
อย่างนี้ป่ะน้อง มันก็ดูดีอีกแบบไงถ้าใส่อ่ะดูเดี๋ยวให้ดู ใส่ไฟข้างบนให้หน่อยดิอาต้าใส่พวงย้อย
ครับพี่
รอวันที่พี่หายดีสู้ๆนะครับ
ลงมาให้หน่อย
มาลีคีโมเกมเมอร์
ได้ครับได้
คีโมพ่อมึงอะ
ความรักก็เหมือนโซฟา ถ้ามันไม่โซฟา มันก็จะโซแคม
เอ้า
ถ้าไม่โซแคมมันก็จะโซมี ถ้ามันไม่โซมี
ใครเนี่ยแอดแท็ก404มึงเป็นอะไรเนี่ยเอากวดไหมพี่ไม่เอาแล้วน้อง ทำไฟ อันนี้น่าจะสว่างกว่าไฟสีส้มไม่มีเหรอ
ถ้าคิดจะรักให้คิดถึงหัวโล้นๆของพี่นะ
สีส้มไม่มีเลยครับพี่
จะโอ้โห เธอรู้เรื่อง
รู้อะไรครับไม่รู้หรอกครับเรื่องอะไร ดูก่อนว่าไหนมันสว่างกัน เรื่องนะ โอ้ เอาไงดีวะ คนดูทนไม่ไหวสมัครกันเต็มเลยแม่มันก็ดีสมัครมันจะได้รู้ ว่าเป็นใคร
หัวเราก็กลม แต่เธอบอกเราเหลี่ยมได้ไง
ผมว่ามันเท่ากันนะพี่
โอ้โห จู้เจือง
กูรู้แล้ว อันนี้ไหมเอาบล็อกไอ้บล็อกเห็ดไหมบล็อกเห็ดสวยกว่าปะ บล็อกเห็ด
อันไหนพี่บอกเห็น ไหนไหนไหน
ตอนนี้มันก็หมดโควิดแล้วนะ
ครับ ทำไมมันไม่สว่างวะคนดูมันเป็นเพราะอะไรวะ มีใครรู้บ้างมันเป็นเพราะอะไรครับ
แคปชั่นไม่มีเอาแคปหมูไปก่อน โอ้โห เธอรู้เรื่อง
รู้อะไรเนี่ย มันจะเป็นบล็อกเนี่ยน้องบล็อกเห็ดเนี่ยแบบเนี้ย
ตอนนี้ก็หมดโควิดแล้วทำไมหน้าผากพี่ยังเว้นระยะห่างอยู่เลย
ถามแม่มึงดูอะ สวยป่ะอย่างนี้สวยไหมคนดู แล้วก็วางบล็อกแบบนี้ไว้อีก ทำ อันนี้ไว้อ่ะคนละอัน เฮ้ย นี่วางไว้อย่างนี้ อันนี้ใส่ไฟไว้อ่ะ นี่เริ่มสว่างแล้ว สวยป่ะ เฮ้ยขอกระถางหน่อยดิขอกระถางหน่อยขอกระถางหน่อย
ได้ได้พี่
กระถางกระดอกไม้อ่ะ มันเติมแต่งสักหน่อย สวยว่ะบ้านกูเต็ม10แม่งมีแต่คนให้10ได้อยู่นะ
หัวก็โลนอาโลนได้ไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยม โอ้โหแหม่มเร่งเครื่อง
ไอ้เป็นเหี้ยอะไรกับแคปชั่นเนี่ยกูไม่ไอ้เย็ดแม่เนี่ยกูเริ่มรำคาญเลยนะ สวยปะดูดิ ดู เวลามาดูก็
หัวก็โล้นเหมือนลูกชิ้นร้านแม่แหม่ม จะอโลนได้ไงรู้เรื่องหวานเจี๊ยบโมเยล
ผันเจี๊ยบโมเยลพ่อมึงอะอารมณ์ถามพ่อถามแม่ มึงอะ
User joined your channel.
ฉี่แม่มึงอารมณ์ได้ยังไงกูยังงงเค้กอยู่เลยนะ
โหลพี่มาช่วยดิโดนลุมว่ะ
เออไม่เป็นไรทำบ้านอยู่ ตรงข้างเตียงลองเอาออกดูทอย เนี่ยเหรอ ตอนนี้มันดูรก
หัวก็โลนอโลนได้ไง โอ้เธอรู้เรื่อง
ๆรู้พ่อมึงอะ ประมาณนี้พอแล้วพรมมันต้องมีพรมด้วยไงพี่อยากไปมีแบบ ก่อนนอนแบบพรมนุ่มๆอะไรเงี้ย
เหมือนห้องเชือดเลยพี่ชาย
ไม่ใช่ห้องเชื่อครับน้องชายเป็นห้องดีๆครับนี่เนาะ ประมาณนี้เนี่ย
รีบนอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไปบิณฑบาตไม่ทัน 5,555
ครับ เอาแอตตาพี่ให้มึงทำอะไร
ผมมาเอาไอ้นี่ให้พี่ไอ้กระถางดอกไม้อะ
มันดูแปลกๆมันแปลกๆตรงไหนวะ ก็เนี่ยก็ กูใส่แอปเปิลทองมันมีแสงวิบวับไงผมเลยชอบเห็นไหมเนี่ยมันมีแสงเนี่ย หรือว่ามันต้องเอามาข้างล่างอีกวะ หรือว่าอย่างนี้ หรือไว้ประมาณนี้
นี่พี่
เอ๊ะเตียงกูทำถูกปะ
สันดานหมาชาติเปรตหัวโล้นก็โลนไปดิโอ้เธอเจ็บเจี๊ยบ
เตียง ถูกพี่ถูกครับถูก
แล้วมันต้องมีไอ้นั้นอยู่ข้างๆถูกปะ
ใช่ครับใช่
บล็อกคอร์มันต้องเป็นเหมือนบล็อกคอร์มันเป็นหมอนถูกปะ หรือผิดวะ
ใช่พี่เหมือนเป็นหมอนพี่แต่
กูทำถูกไหมเนี่ย
วางแอปเปิลกับแครอทสวยมากครับ
เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงนะ
เหมือนหร่มไม่มีผิด
พี่เห็นเขาทำเขาก็ทำอย่างนี้นะ เออถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วใช่ไหมน้องเตียงพี่อ่ะ
ผมกำลังดูให้พี่แป๊บนึงนะ อ่ะถูกต้องพี่ถูกแล้วถูกแล้ว หน่อยเอ้ย
เฮ้ย เออ
นี่ไงแบบนี้
ทำเอ้ยทำโซฟาให้หน่อยดิ
โซฟา
เอ้ยอัน
ซื้อได้นะพี่
โซฟาเอาเป็นแถวนี้แล้วกัน นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ชิดกำแพงนี่
ได้พี่
ใส่ดอก ไอพี่ใส่ดอกไม้ไม่ได้วะอ๋อดอกใหญ่เกินไอ้เหี้ย เอ้ยมันดอกใหญ่ไปมันใส่ไม่ได้
ไหนพี่ทำไม่ได้เหรอพี่เดี๋ยวผมไปเอาให้ใหม่พี่เอามา
เออ มันเป็นดอกอันนี้ต้องเป็นดอกพวกดอกมะลิ ดอกหอมๆอะไรอย่างเงี้ย
ถึงพี่จะโล้นแต่ไม่อโลนเหมือนน้อง โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เฮ้ยไอ้มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกับคำคมเนี่ยหวานพ่อหวานแม่มึงเนี่ย จะก็หวานเหี้ยอะไรของมึงนักหนาเนี่ยหวานจงหวานเจี๊ยบ เข้ามาก็เป็นนี่เช็ดที่เช็ดตีน
หมอยก็โกนอาโลนได้ไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยม โอ้ เธอแหม่มเร่งเครื่องอาโม
User joined your channel.
โดยดุยไปไหนอ่ะ
จินเยล
หมายก็กวนอารมณ์ได้ไงโอ้
ครับเฮีย
มาดิเข้ามาดิมึงชอบบินหนีเว้ย
ผมกลัว
นะครับตีตายมันไม่เป็นไรหรอกถูกไหมแท็ก
ถึงจะล้นแต่ไม่อโลน
ถูกพี่
กูเริ่มรำคาญแล้วนะ
นะ จะโอ้เธอเจ็บจี๊ดมาเยล
ลงไปเล่นด้วยได้ไหมล่ะพี่
มาดิมาดิพี่ตาเล่น PVP เปล่า
ไม่เล่นน้องไม่เล่นเราเลยครับ
พี่เอาผ้ายันมาติดบนหัวนอนด้วยหรอครับ
เฮ้ยผ้ายันบ้านพ่อมึงอะครับผ้ายันบ้านแม่มึงเนี่ยมึงไม่แหกตาดูเนี่ยครับ โอ้ยคนแบบ
User was moved out of your channel.
โดน
ไม่อยากพูดเยอะอ้ายกะหล่อเนาะโอ้เธอโคตรเท่
เดี๋ยวต่อไปสร้างห้องน้ำด้วยห้องน้ำเดี๋ยวผมสร้างห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่แถวไหนวะนี่ห้องน้ำต้องเอาห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ เวลาอาบน้ำมันจะได้เห็นนะ ในห้องน้ำต้องอยู่ตรงนี้ แอคต้า
พี่
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
ดื่มเย็นคอต้องชาเย็นดื่ม ความแซ่บต้องความหวาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม โอเธอหวานจ้วย
แคปชั่นเหี้ยของพวกมึงเนี่ย เลิกใส่แคปชั่นมั่วๆมาได้แล้วครับ ปัญญาอ่อน หวานจงหวานจ้วยเลยแคปชั่นยังมั่วเลย
กลีบดอกเป็นแค่ดอกไม้ แต่จีบสาวเป็นแฟนกันได้ โอเธอหวานจ้วย ชวนน้องเอลี่ไปกินตี๋น้อยหน่อยครับ
วางบันไดก่อนค่อยวางโซฟาทับ เขาบอกให้วางกันไดก่อนคืออะไรครับ
สวัสดีครับพี่แพรรี่รักนะครับ
นี่ปะ
ยิ้มหน่อยสุดหล่อฟันเหลืองจัง
นี่ปะ ไอ้ต้าประตูห้องน้ำแบบไหนดีวะ
ประตูห้องน้ำเอา
แคปชั่นไม่ค่อยมีแต่เอวไว้ซี่ไว้เซิงโอ้เธอหวานอีหลี
ปกติเลยพี่เอาเป็นประตูปกติเลย
เฮ้ยน้องมึงก็ดูไม่หยุดจริงๆเนาะพวกแคปชั่นอะไรแบบเนี้ย
แป๊บนึงนะ
ชวนน้องลี่ไปกินตี๋น้อยให้ผมหน่อย
อืม
รักจริงต้องหวังแต่งแต่ถ้ารักแฟนต้องหวังมีลูกโอ้เธอหวานจ้วย
พี่ผมไปอยู่ในคฤหาสน์ด้วยได้ไหมเนี่ย
พี่แพรรี่เก็บปากหน่อยครับห้อยจนถึงไข่แล้ว
ห้องน้ำห้องน้ำเป็นอันนี้วะมีภาพวาดปะ
จบที่เราเบาที่สุดหวานเจี๊ยบ
ภาวาดไม่มีเลยพี่ เดี๋ยวทำห้องน้ำให้แป๊บนึง
ห้องน้ำเอาเป็น
เอาของก่อน
นี่สุขา สุขาเป็นอะไรดีวะ สุขาเป็นบล็อกนี่นะ นี่บล็อกสุขา
รักที่มีดีไม่พอรักที่พอพี่ไม่ดีโอ้เก๋เที่ยวหวานแมม
เฮ้ยอะไรเนี่ย นะ
ชีวิตต้องดิ้นรนแต่ความจนต้องเป็นปรับรวยโอ้เธอหวานจ้วย
แมนยูวันแมนซีเป็นยังไงวะ แมนซีเป็นยังไงบ้างวะ
เย้ห้องโคตรสวยอ่ะ
มุกจีบสาวรักคิดเป็นแค่
อันนี้มึงทำเองหมดเลยปะเนี่ยเพื่อน
ใช่
สมมุติรักแท้
โอ้
มีไว้เล่นจริงโอ้เธอเจ็บเจี๊ยบ
อย่างเฟี้ยวมันเอาโต๊ะอย่างนี้มาไงได้ไงวะ
เจ็บจี๊ดอะไรครับ มุกอะไรเนี่ย น้ำอินฟรีอ่ะ
ได้ครับพี่
เฮ้ยต้องเอาอันนี้ป่ะให้มันมีฟองอากาศป่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ เอาใบนั้นมาใส่ป่ะให้มันมีฟอง
อ๋อ อ๋อไอ้นั่นเหรอ
ใส่ได้ป่ะ
ไม่มีไม่ต้องพี่ไม่ต้องไม่ได้ครับไม่ได้
แคปชั่นไม่ถนัดพิเศษใส่ไข่ถนัดพิเศษใส่ใจมากกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหวานเจี๊ยบ
ถ้าเปียกมาอ้างกุชชี่ โมจินเยล
รักคิดเอาไว้ในใจรักแท้ต้องแต่งงานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโอ้แหม่มเจ็บ
อ่า อันนี้อ่างหรือรังหนูนี่น้อง
อ๋อเดี๋ยวขยายอีกก็ได้พี่
ไม่ถ้าเป็นอ่างอ่ะไม่ต้องทำอย่างนี้ พี่จะสอนไม่ต้องทำถ้าเอานั่นอย่างนี้ออกไปเลยถ้าเป็นอ่างอ่ะเออเอาแค่ทางขึ้นพอ
ได้เลยพี่ ได้ได้พี่
แค่นั้นพอเนี่ย
พี่
เออ
อืม
ขยับมาตรงนี้ดิ
แล้วพี่ ลงบ่อยปะเนี่ยพี่รู้ดีจัง
ขยับมาดิทำอ่างเพิ่มมาดิเอาตรงนี้ออก แล้วก็
ได้ได้พี่
ต่อเพิ่มมาเออกดผิด ไม่เอามึงจะวางอย่างนั้นทำไม เออ เออ
บอกฝันดีน้องวินน้อยครับ
เออแค่นั้นแหละ อันนี้มันไหนจะเกะกะ นี่พอประมาณนี้พอ บอกฝันดีน้องวินหน่อยครับฝันดีครับน้องวิน
คิดถึงพี่เล่นกับอาเฉินจังครับ สตาร์ทาและวอดเมืองพี่เมืองน้องตลอดไป
ครับขอบคุณครับ ประมาณนี้เนาะถูกปะ
คนอย่างมึงสอนใครได้ด้วยหรอไอชาติเปรต
ได้พี่วันนี้ลาไปพี่ เอาไปให้
ทางขึ้นตรงกลางดีปะ
ตรงกลางก็ได้พี่ตรงกลาง
โอ้ยเหี้ยแสบตาเลยมึงใช้ไฟอะไรเนี่ย
<laughs>
มึงเปลี่ยนที่ใช้ดอกเห็ดอะเมื่อกี้เนี่ย โอ้แสบจัดเลย มันต้องมีอะไรย้อยลงมาด้วยปะข้างบนมันมืดๆว่ะน้อง
ได้พี่ เดี๋ยวนะ
พี่ทำไฟให้พี่ทำไฟให้
ได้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 ครับพี่
นี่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  นี่เขาเรียกว่าใช้ไฟจิ๋วไฟจิ๋วไฟจิ๋ว
อ่างอาบน้ำมันล้างได้แค่ตัว มันล้างใจดำๆของเธอไม่ได้หรอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอะโมจินแย้ว
อะไรอีกเนี่ย โอ้ย แคปชั่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
มัดใจใครไม่ได้หรอกขนาดมัดผมยังลำบากเลยเพราะหัวโล้น
เฮ้ยมึงเลิกได้ป่ะไอ้อะไรเนี่ยมึงเป็นแคปชั่นอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเลิกแบบใส่แคปชั่นเสี่ยวๆใส่กูดิ
กว่าจะงมคมตั้งนาน โอ้เธอหวานเจี๊ยบมาเยล
เย็ดแม่มาใส่แคปชั่นก็กูเนี่ยกูรั่วเนี่ย มึงเอามันไปเก็บดิเนี่ย ไอ้จะก็แคปชั่นอะไรของมันไม่รู้ เนี่ยอ่างมันต้องเป็นอย่างเงี้ยที่พี่ทำเนี่ยดูแอคต้า
อันไหนพี่เดี๋ยวผมตามไป
เนี่ยในธีมเนี่ยอ่างมันต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นดูสิ เห็นไหม
อ๋ออันใช่ไหมได้ได้พี่
เออแบบนี้เออเนี่ย ที่พี่ทำเนี่ย นี่ดู
ขอหนึ่งคำคมครับ
โอเคครับพี่
เฮียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอะโมจินเยล
ขอคำหนึ่งคำคมเหรอ ถ้าเธอไม่รักก็โทรมาหาฉันฉันจะรักเธอ ในทันที โหเธอรู้เรื่อง เป็นไง
พี่ คือสวยขึ้นเยอะเลย
ไอยกมาไปไอยกไปไหนวะ
ให้ใจไปเท่าไหร่คงไม่พอเพราะคนที่มึงรอ
เห็นบอกว่าไปต้มมาม่าก็ไปยาวเลยพี่
ไอยกอะชอบหายเด้อ
ไม่ใช่กูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัดไปพี่ชายไนเจล
แทนที่จะมาช่วยกันสร้างเนาะคนดูเนาะไอยกอะ หลายทีละ พูดถึงแม่งหลายทีละสายแว็บเว้ย
อันนี้บ้านหรือลังหนูค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ตาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกยายแมม
ครับน้องอีพลอยใสอีก มึงอะไม่ใช่คนมึงไม่ใช่มนุษย์มึงอะเป็น
ถ้าเธอไม่รักก็โทรมาหาฉัน ฉันจะรักเธอในทันที โอ้เธอหวานมาก555
รู้เรื่อง อาตา ทีวีไม่มีว่ะ
รักนี้ต้องมีโสด แต่รักปลอมต้องไม่มีแฟนโอ้เธอรู้เรื่อง
รู้พ่อมึงอะซื้อไงวะ อ๋อกูลืมเลย ไอ้ดุยกดซื้อยังไงนะดุย
สวัสดีค่ะ พี่คิงบวมโซเดียม
ฮะ เนี่ยซื้อเนี่ย
จะปล่อยมือได้ไงก็ปล่อยในไปแล้ว
ไม่เหรอ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัดไปพี่ชายนายเจล
อันนี้คืออะไรวะ
ห้องที่ยังดูว่าง เพราะยังไม่มีเธอมาอยู่ข้างๆไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้เธอหัวโล้น
ไหนพี่
เนี่ย
ชั้นวางมั้งพี่น่าจะเป็นชั้นวาง
ชั้นวางเหรอ อะไรวะเนี่ย
<laughs> ไม่คืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะครับคนดูครับ มันคืออะไรอ่ะ
อวยพรวันเกิดแม่แมวเพื่อนผมหน่อยครับ
Iron Coffee อะไรวะชั้นวางกาแฟเหรอ ใช่ปะ ทำโต๊ะคอมอยู่เนี่ย
ความรักก็เหมือนแผ่นซีดี ถ้าดูแลไม่ดีก็สะดุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม จัดไปพี่ชายนายเจล
อันนี้คมอยู่ คำคมนี้ชมอยู่
พี่มาลีครับ
ครับ
ผมโดนพ่อกับแม่ทำร้ายร่างกายทุกวันเลย ผมฆ่าตัวตายดีไหมครับ
แล้วแต่มึงถ้ามึงคิดไม่ได้มึงก็
เปิดแชทให้คนดูดิวะไอตะไอควาย
ผมไม่รู้จะพูดยังไงละ อย่าทำเลยน้องต้องให้พี่ห้ามใช่ไหมอย่าทำเลยน้อง มึงไม่ดี อย่าทำ ยิ่งห้ามไอ้พวกนี้ยิ่งทำ
ตั้งแต่โกนหัวแล้วหน้าเหมือนปลาดุกขาดน้ำเลยครับ
ไปดูก่อนเอาแบบไหนดีวะ ปลาดุกพ่อมึงอะปลาดุกแม่มึงไงปลาดุกบ้านพ่อมึงขาดน้ำไหม ฮะ